พี่จะแกล้งช่างใช่ไหม
ตอนนี้นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือแพรเขาจะตัดผมสั้นแต่พี่ที่แม่เขาไม่แนะนำนะครับ
ทำไมอ่ะ ไม่พี่นั่นแหละไม่แนะนำมันไม่
เขา ก็พี่ก็บอกไม่ให้ตัดพี่ไม่รู้ว่าไม่ต้องตัด
ตัดออกนิดนิดนึง
ใช่ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดเอาอย่างนี้นี่ทุกคนเคยตัดมาแล้วรอบนึงแต่ผมว่ามันดูไม่โอเคอ่ะผมยาวแบบนี้โอเคกว่า
แค่นี้ ตัดผมสั้นแล้วมันหน้าเด็ก
แล้วผมก็เลยบอกว่าให้ทำสีให้จะทำสีด้วยใช่ไหม
ใช่
น้ำเงินม่วงชมพูฟ้าเขียวส้มแล้วก็แดงหน้าอย่างนี้
ไม่
คือเอาทุกสีครับเขาเรียก
ไม่เอา
หัวสายลุงเขาเรียกนะหัวเรนโบว์
ไม่เอา
เอาให้สระไปหมดอ่ะคอยดูดิ
นี่ไปเอาทรงเดียวกับพี่เขาตรงนี้กำลังฮิตพี่บอกนี่เขาจะทรงอะไร
อะไร ตรงนี้เหรอ
อะ
อันนี้ได้ทรงอะไรพี่
โคเรียโอป้า
เฮ้ย
แล้วหน้าพี่
พี่ถ้าเกิดหน้าผมทำจะออกเป็นแนวโคอะไรพี่โคราชเหรอ
ก็ใช่หน้าเราไม่เหมาะหน้าเราไปทางแขกๆอ่ะ
ใช่ไหมพี่ได้ไหมพี่ถ้าทำสีจะรอดไหม
ทำสีรอดแต่ถ้าตัดแบบพี่น่าจะไม่รอด
เนี่ย ทุกคนนี่สนใจมาได้นะครับร้าน MT Beauty Salon นะครับผม MT Beauty Salon นครสวรรค์นะครับร้านของรุ่นพี่แพรซึ่งเขาจะแนะนำดีมากเวลาที่แบบอันไหนเหมาะกับหน้า
นครสวรรค์ ค่ะมาเลยค่ะ
เป็นช่างที่สวยที่สุดในนครสวรรค์
ไม่เข้ากับหน้าอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็
เมามอย
พี่ ใช่ เขา entertain เก่งมากทุกคน
ไม่พี่เขาไม่ได้ทำแค่ผมนะทุกคนเขารับแต่งหน้าด้วยอย่างพี่คนนี้แหละที่แพรแชร์รูปบ่อยๆนี่แหละช่างแต่งหน้าของแพรนะคะตั้งแต่
จริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนปีหนึ่งอะจริงเรียนมหาลัยเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
แล้วพี่เนี่ยเขาเป็นจริง
ตอนประกวดดาวเดือนก็อันนี้
นี่คนนี้ดาวเดือนการแสดงไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พี่เขาเป็นคนแต่ง
เฮ้ยพี่คนนี้เลยเหรอ
คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ปั้นหน้าให้
เป็นคนแต่งหน้าให้สมัยก่อนเรียนนี้ด้วยกันไงเรียนมเจ้าด้วยกัน
ใช่แล้ว
ทุกคนเดี๋ยวเราให้เปลี่ยนลุคก่อนทั้งสองคนนะครับจะมาดูว่ามันจะเข้ากันหน้ามันจะออกเป็นยังไงครับก็
อันนี้เราจะฟอกแบบไม่โดนหนังหัวนะลูกค้า
สวย สวยไม่ไหว
ครับ
จะไม่มีมานั่งแบบ
จะไม่มีมานั่งบ่นแสบ
ใช่ไม่มี
ก็คือ
อ่า
จ้ะ
จะนั่งอดทนอย่างเดียวจะไม่มีทางบ่นแสบ
ใช่ แค่ลูกค้าแบบอดทนอดทนนั่งดูนั่งรอเฉยเราจะแบบชิดโคนแต่ไม่ถึงหนังหัว
เอ๊ะแสบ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 นี่อะไรพี่พริกไทยหรืออะไร หยอกหยอกหยอก
จัง
โอเคทุกคน
โอ้ยตกใจ
หัวโดน
ไปแกล้งพี่
สีนี้โอเคป่ะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะสีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แต่สีเดียวกับเสื้อเลยนะ
ใช่แต่พี่ว่าก็ยัง
ของพี่มันสีเทาไม่ใช่หรอ
สีเทาสีเทาแต่จริงๆก็พอมาสีนี้มันก็เท่ดีว่ะ
เออแต่สี อันนี้ กัดสองรอบแล้วเนี่ย
กัดสองรอบ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่เขามีท่าประจำด้วยนะ
เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ
เห็นพี่เขาแบบอันนี้อยู่อ่ะเห็นพี่เขาสระผมเขาอันนี้อยู่อ่ะ ท่าเรียกลูกค้า
ถ้าสมมตินะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เหมาะ
เอออ่ะเหมาะ เป็นลูกสาวไปละเป็นลูกสาวช่างแล้วจริง นี่ก็น่าเปลี่ยนแล้วนะ
จริงๆแล้วแบบผมไม่ค่อยอยากคุยนะทุกคนหน้าผมมาสีอะไรก็เข้าคือหน้าดีอะครับแต่จริงๆถ้าจะหน้าดีต้องปิดหูที่มาของเขาว่าปิดหูแล้วหน้าดี
เออ เออ
ปิดหูแล้วหน้าดิ
พอเราทำ YouTube ปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อยจริงๆผมยังไม่เหมือนใครอะครับทุกคนจริงผมตั้งใจให้พี่เขาย้อมหนวดด้วยจริงนะเดี๋ยวเอากัดอีกรอบนึงย้อมหนวดย้อมคิ้วอะไรเงี้ยคนอื่นเขาแค่ผมมันคือมันซ้ำคนอื่นไปมันธรรมดาเอาหนวดด้วยเอาคิ้วด้วยเอาจักรแร้ด้วย
อืม
ไม่ใช่เสียงกรี๊ดนะเสียงกรี๊ดเบาไปเลยอะ
ไม่ใช่กรีด เออ
ถ้าทุกคนโฟกัสเสียงตบอะจะเอาเจ็บเลยเนี่ย
ฮาริส
มาแล้ว เกือบ
อย่า
ขอโทษครับ
คือถ้าใครสนใจเรื่องของการแต่งหน้านะคะแต่งหน้าเจ้าสาวหรือว่าใช่แต่งหน้าเจ้าสาวแล้วก็เหมือนรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย
งั้นจองพี่เขาเลยนะเดือนหน้าจะแต่งแล้ว
ทำไม เฮ้ย
แต่ง
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องตื่นเต้นนะเนี่ยคน
อันนี้ โอเคเดี๋ยวรอเสร็จอีกทีครับทุกคน นัดช่างไว้บ่ายหนึ่งใช่ครับแต่มาประมาณบ่ายสาม
บ่ายโมง แต่ว่าช่างที่นี่น่ารักนะคะ
ไม่บ่นสักคำ
ไม่บ่นอะไรเลยไม่เหวี่ยงแบบไม่ว่าอะไรเลยอะไรอย่างงี้นั่งรอ
ใจดี
ใช่ครับพี่เขาน่ารักมากเลยครับทุกคนใครอยู่นครสวรรค์หรือจังหวัดใกล้เคียงมาได้
ใช่ บอกว่ามาจากแพรกับพี่เบลตามมาจากคลิป
อ่ะ รับสิทธิ์ฟรีไปเลย
ถามช่างก่อน
ล้อเล่น
ถามช่างก่อนนะอย่าเพิ่งพูด
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวช่าง
บอกว่าถ้าดูคลิปมาขอส่วนลดกับช่างได้คุยกับเขาเอาเอง
บอกขาดทุน
บอกมาจากคลิปนะ
บอกมาจากคลิปนะ พี่จะแกล้งช่างใช่ไหม
ใช่ไหม
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งถ่าย
ฮะ
อย่าเพิ่งถ่าย
ไม่สนใจช่างดิ อะไร แกล้งอะไร
แกล้งมันก็
ฮะ ไม่เอาเกรงใจเขา เกรงใจเขา ปิดคลิปเลย
อะไร กระซิบกระซาบกันอยู่สองคน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเป็นไงคะทุกคน
ใช่
นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยที่ได้ทำสีผมอะปกติคือผมดำตลอดแล้วก็ไม่เคยแบบทำสีเลยแต่ก็ไม่ได้ทำสีแบบเขาเรียกอะไรสีสว่างอะสีแบบโทนจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำนะคะของแพรจะเป็นอะไรนะน้ำตาลหม่น
อือฮึ
เนี่ย คือยังไม่ได้ทำสีขนาดนั้นเพราะว่าผมมันดำธรรมชาตินะคะมันต้องใช้เวลานานมากนี่ค่ะเรามาตั้งแต่บ่าย 3ใช่ปะตอนนี้ สามทุ่มครึ่งนะสองคนนะ ช่างไม่ได้กินข้าว
ใช่
ช่างหิวมากค่ะ
อ่ะช่างหิวมากค่ะ ช่างหิวมากค่ะ
เป็นเคสสุดท้ายของทั้งวัน
ใช่ช่างบอกว่ารับใครไม่ได้แล้วรับได้แค่สองคน
ใช่
สวยไหมสวยไหมนี่ดู
ปะ
นะนะ สีนี้เลิศน้ำตาล
ผมดำธรรมชาตินี่หันหลังหันหลังหันหลัง
ตาล อ่ะน้ำตาลหม่น
ตัดทรงให้ดูมีวอลลุ่ม
ผมดูสุขภาพดีมาก
ของจริง
ใช่ไหม ตัดออกไปนิดนึงเพราะว่าพี่เบลไม่ให้ตัดสั้น
ใช่เอาลุคนี้แหละพอแล้วน่ารักแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่า
เรียกว่า
เรียกชื่อลุคว่าอะไรลุคอะไร
ลุกอะไรวะ ลุกอะไรวะ
ไม่รู้
ลุกอะไร
คือมันเปลี่ยนตัวเองมั่งคือทุกคนดูคลิประฆังมาแบบเดิมๆนานแล้วไงใช่
ใช่ไหม สองปีผมดำนะ
ใช่ดูผมดำมาตลอดแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนมั่งนี่พาก็เลยแพรเลยพามาร้าน รุ่นพี่นะครับที่รู้จัก
MT
MT Beauty Salon นะครับใครสนใจแล้วก็ลองแวะเวียนเข้ามาได้นะครับแวะเวียนเข้ามาปุ๊บถามแล้วก็ออกไปไม่ต้องมาทำ
ไม่ต้องมาทำ
หยอกหยอก
ไม่นะ
<laughs> เข้ามาได้ครับผมร้านพี่เขาเป็นนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากนะครับราคาก็เป็นกันเองมากๆทุกคน
ใช่ ใช่
โอเคปะ
มาจากคลิประฆังลดให้5 บาทค่ะ
ลดให้อุ้ยมาถามบอกขอสลดบอกมาจากคลิประฆัง
เออ
ทุกคนบอกใครเคยดูโชคดีมากจริง
ใช่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะโอเคไหมแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อจากนี้ไปนะคะจะเห็นเราแบบลุคนี้
ใช่
ตลอด เห็นไหมมันไม่ไปทรงเดิมแล้วเนี่ย นี่